สนับสนุนข่าวโดย ไอ อาร์ พี ซี มุ่งสู่เป้าหมายที่ท้าทายและยืนหยัดได้อย่างยั่งยืน
ล้านสามโดยประมาณต่อวัน แต่อย่างไรก็ตามแม้ผลิตมาได้มากขนาดนี้ ก็ยังไม่สามารถสนองความต้องการประชาชนได้ เพราะหน้ากากอนามัยชนิดนี้ใช้วันนี้แล้วก็ต้องทิ้งทันที พรุ่งนี้ก็ต้องเอาอันใหม่กลับมาใช้ใหม่ เพราะฉะนั้นสองล้านสองหรือสองล้านสามที่ว่านี้ก็จะต้องใช้แล้วทิ้ง ทุกชิ้นเนี่ยก็สามารถสนองความต้องการประชาชน สมมติว่าคนละชิ้นก็ได้แค่สองล้านคนโดยประมาณ แต่ว่าคนไทยหกสิบล้านคนมีความต้องการ เพราะฉะนั้นจะมีคนผิดหวังหกสิบล้านคนทุกวัน ที่ไม่สามารถที่จะได้หน้ากากชนิดนี้ได้วันหนึ่งตกประมาณล้านสองล้านสามแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็กรมการค้าภายในก็ไปกระจายไปยังทั่วประเทศในร้านขายยาร้านสะดวกซื้อต่างๆ แต่ว่าถัดจากนี้ไปเราเปลี่ยนระบบ จะเปลี่ยนระบบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหน้ากากอนามัยป้อนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ โดยการช่วยสนับสนุนต้นทุนที่สูงขึ้น หมายความว่าเดิมเนี่ยเรากำหนดว่าเขาจะต้องขายให้โรงพยาบาลสองบาท แต่ถ้าต้นทุนเขาเพิ่มเป็นสามบาท รัฐบาลก็จะสนับสนุนให้หนึ่งในก้อนที่สองนี้จากกระทรวงพาณิชย์ก็จะส่งให้กระทรวงมหาดไทยกระจายไปยังทุกจังหวัดโดยตรง เพื่อให้ผู้ว่าซึ่งอยู่ในพื้นที่สามารถใช้ดุลพินิจได้ ว่าเขาจะกระจายไปให้กลุ่มเสี่ยงที่ไหนอย่างไรบ้าง และจะเหลือไปจำหน่ายในร้านไหนอย่างไรบ้าง ตามความเหมาะสม เพราะเขารู้พื้นที่ดีที่สุดในขณะนี้และก็เป็นผู้บัญชาการที่รับผิดชอบทั้งจังหวัด อันนี้ก็คือรูปแบบใหม่ที่จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่ตื่นตระหนกและไม่ไปซื้อเก็บไว้ ก็จะมีการบริโภควันละประมาณ สามสิบเก้า ล้านฟอง ที่เหลือก็ส่งออก เพราะนั้นถ้าห้ามส่งออกก็จะมีไข่จำนวนหนึ่งที่เดิมคาดการณ์ว่าจะต้องส่งออกประมาณ ผมไม่มีตัวเลขแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์